สองหรือสามหนแต่ว่ามาทุกครั้งเนี่ยผมก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม เพื่อนชาวไทยแล้วก็ได้มาเยี่ยมตามวัดต่างๆนะฮะวัดเนี่ยไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ใหม่หรือเก่าก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนไทย การที่เราได้สร้างวัดนี้หรือว่าส่งเสริมวัดเนี่ย เราไม่ได้ทำบุญให้พวกให้ตัวเองอย่างเดียว แต่เราสร้างที่ที่ให้คนอื่นมาทำร่วมทำบุญด้วย ก็นับว่าเป็นบุญนั้นยิ่งใหญ่ที่เราได้ได้ร่วมกันทำนะครับ แล้วก็ ผมก็ถึงถึงได้มีโอกาสมาวัดนี้เป็นครั้งแรก ก็หวังว่าจะได้มากลับมาบ่อยๆเพื่อจะเห็นความเจริญเติบโตของวัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ คือ ช่วงนี้เนี่ยเป็นชาวไทยหรือว่าชาวเอเชียในอเมริกาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ค่อยแน่นอนนะฮะประเทศมันก็มีอะไรที่มีความไม่สงบเยอะ นะฮะคนเอเชียก็เป็นคนที่เขาอา อาจจะทำร้ายหรือว่าหรือว่ากลั่นแกล้งได้ แต่เราไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามก็ต้องควรจะมุ่งในทำในสิ่งที่ดีให้มีความดีในใจให้เปิดใจให้กับทุกคนให้คนทราบว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจและอยู่ด้วย เกียรติของเราที่เป็นคนไทย คนเอเชียช่วยกันซึ่งกันและกันต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม เราควรจะใฝ่ในสิ่งที่ดี ใฝ่ไปในทางศาสนาใฝ่ไปในทางที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในสังคม การไม่ว่าเขาจะร้ายมายังไงกับเราถ้าเผื่อเราแล้วทำสิ่งที่ดีต่อ ก็มีแต่สิ่งที่ดีตามมานะครับ ผมก็ ทำได้แค่อะไรอยู่แค่ในมือก็ทำได้แค่นั้นอะไรที่เราช่วยไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันจะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้เท่านั้น ไม่ว่าจะใหญ่หรือน้อย เราเราเป็นห่วงได้อย่างเดียวกับสิ่งที่เราทำได้ ก็เลยเริ่มต้นในการที่ทำโครงการ Thai Heritage Scholarship Fund ที่ช่วยเหลือเด็กนักเรียนไทยในอเมริกาเนี่ย ก็ไม่ได้จะคิดว่าจะทำโครงการอะไรใหญ่โต อย่างน้อยช่วยเด็กทีละหนึ่งคนสองคนสามคน ก็ดีแล้วเรามีกำลังแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ อย่างเช่นปีที่แล้วที่ผ่านมา ความจริงก็อยากจะทำทุนช่วยเหลือเด็กต่อแต่ว่าโควิดหรือว่า เศรษฐกิจไม่ดีผมก็ไม่ได้มีโอกาสทำ fundraiser เราทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยไป แต่เวลากลับมาที่เราทำอะไรได้ต่อไปเนี่ย เราก็ต้องทำให้ ตั้งใจทำให้ดีที่สุด นี่เป็น ช่วงเวลาที่ คนลำบากกันหลายคนนะฮะ ธุรกิจไม่ดี คนเจ็บป่วยกันเยอะ แต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราต้องนึกถึง คนที่เขามีอะไรที่ด้อยกว่าเรา เรายังมีชีวิตอยู่มีข้าวกินมีบ้านอยู่ เราก็น่าจะช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีอะไรบ้าง ถึงแม้เราจะลำบากก็ตามก็ยังมีคนลำบากมากกว่าเราอยู่ดี คนไทยเป็น คนที่รักกัน เป็นคนที่เคารพกัน มีวัฒนธรรมดี มีการเคารพผู้ใหญ่ เป็น กลุ่มชนที่ในอเมริกาที่ น่านับถือนะฮะเพราะผมก็ได้ ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคนไทยหลายคนที่มาในอเมริกาในเป็น immigrant ต้องสู้ขนาดไหน และในที่สุดก็ ประสบผลสำเร็จ ก็เป็นเราก็น่าจะภูมิใจในตัวเราเองทุกคนนะครับ การที่เราได้มาชุมนุมกันที่นี่ในวัดวันนี้เนี่ย ก็เหมือนกับว่า พวกเราได้มาร่วมมือกันอีกหนหนึ่ง เราในในหมู่คนไทยควรจะร่วมมือกันตลอด นะครับ อะไรที่เป็นการแตกแยก หรืออะไรที่เป็นการทะเลาะกันก็ ให้ให้ทิ้งไว้นอกวัดเวลาเข้ามาที่วัดเนี่ยทุกคนคือฝ่ายเดียวกันหมด ผมก็ดีใจและภูมิใจที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับ
ค่ะ
กราบสวัสดีและขอบคุณนะครับ
ก่อนอื่นนะคะท่านขออนุญาตให้ท่านกล่าวถึงรายการที่ท่านท่านทำ scholarship fund นี้สักเล็กน้อยพอเป็นสังเขปค่ะ คือเงินอะไรเอาไปช่วยเด็กยังไงพอสังเขปสักนิดนึงนะคะท่าน
ครับเป็น Thai Heritage Scholarship Fund นี้เป็น non-profit organization นะฮะที่ผมตั้งขึ้นมาในนิวยอร์ก เงินที่รวบรวมมาเนี่ยก็จะเป็นเงินทุนที่จะให้ให้เด็ก เด็กไทยในอเมริกา ให้เขาเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ทุกปีก็จะมีเด็กสมัครเข้ามานะครับเป็นต้องเป็นเด็กชาวไทยหรือไม่ก็เป็นเด็กที่เกิดในอเมริกาแต่พ่อแม่เป็นคนไทย ก็เขาจะเขียน essay เข้ามาตอนเขาสมัครเนี่ยเขาจะเขียนข้อความเข้ามาแล้วก็ ให้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไทย ว่าความเป็นคนไทยเนี่ยหมายความว่ายังไง แล้วก็อะไรที่อะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่เขาชอบมากที่สุด และจะมาเผยแพร่ต่อในเพื่อนๆเขาในอเมริกา ก็คือให้เด็กเขาระลึกถึงความเป็นคนไทยว่ามันแปลว่าอะไรครับ
ค่ะท่านแสดงว่าโครงการของท่านนี่ก็คือจะอุปถัมภ์เด็กไทยที่เกิดที่นี่เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมไทยแล้วก็การ ศึกษาของเด็กที่นี่ใช่ไหมคะท่าน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เด็กไทย ต้องนะคะ
เราก็ไม่ได้ ทำโปรแกรมอะไรใหญ่โตขนาดนั้นก็เราทำได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้นะคะที่ท่านได้มาที่นี่ก็ขออนุญาตเบิกเบิกบุคคลบุคลากรที่เป็นคณะกรรมการที่นี่ แล้วก็เป็นที่นี่จัดตั้งเป็น non-profit เหมือนกันคือมูลนิธิพระธรรมจาริกเป็น non-profit เราทำมาประมาณห้าปีแล้วค่ะท่าน
อืม ครับ
ก็จะขอเบิกรายนามผู้ที่จะร่วมสมทบทุนกับท่านชัยณบัดนี้เลยนะคะท่าน
ขอบคุณครับ
ค่ะ